คนอื่นได้บ้างเนี่ยฮะ ควายอ่ะควายก็คือควายครับควายเต็มเต็มอ่ะ
ทำไมโดดสูงกว่าวะเกมโอ้โหอยากโกงเลยฮัลโหล
บางทีเนี่ยเขาจะเข้าบางตาเนี่ย โกงอะไรโกงอะไรอย่าร้องอย่าร้องไอ้น้องไอ้ไก่กระจอกขยะสวะ ขยะเปียกเอ้ย มาดิ
เก่งจริงลงมาสิเฮ้ยเก่งจริงก็ลงมาสิเฮ้ยเก่งจริงก็ลงมาฮัลโหล
ไม่ลงไม่ลงเก่งจริงก็ขึ้นมาดิเก่งจริงก็ขึ้นมาดิเก่งจริงก็นำดิ
อย่าแพร่มเยอะอย่าแพร่มเยอะเก่งจริงก็ลงมา
แพ้อะไรแพ้อะไรน้องมาดิ
กลัวเหรอกลัวเหรอเก่งจริงก็ลงมากลัวว่าผักล่วงเหรอฮัลโหลลงมาเก่งจริงก็มาอย่าแพร่มเยอะนะสมองอะสมองอะ
มาดิ ตัวอะไรน้องกลัวหรือเปล่าตะเกีย คือแบบรีก็รีให้ผมก็นับหนึ่งแล้วว่าคือแบบกลัวผมไงกลัวผมขึ้นข้างหน้าไงอันนี้กลัวอะไรสมองอะไรน้องตามอยู่เลยน้องไม่ติดพูดหรอตามมาลงอะไรน้อง
ลงมาเก่งจริงก็ลงมาไอ้น้องเก่งจริงก็ลงมาอยากเจออยากเจอ
อยากเจอก็มาดิก็มาดิก็ขึ้นมาดิ
เก่งจริงก็ลงมาฮัลโหลอย่าแพร่มเยอะอย่าแพร่มเยอะ
มีปัญญาขึ้นมาปะมีปัญญาขึ้นมาหรือว่าความมันโง่มันอยู่ในปัญญาเนี่ยฮะมีปัญญาขึ้นมาปะ ขึ้นมาดิ ปัญญามีบ้างน้อง ไม่ใช่มีแต่ควายอยู่ในสมองเนี่ย ดูควายทุกคนดูควายนะควายมันจะเกาะข้างล่างเนี่ยเห็นปะ
มันไม่ถึงว่า
เห็นปะเห็นปะเห็นควายปะเห็นควายปะ
ไม่โดดไม่ถึงอ่ะ
ควายเนี่ยบางทีเนี่ย โง่ไงกินแต่หนังควายไงเยอะแค่นั้นแหละ อย่าไปกินเยอะควายเนี่ยโง่ไง
ก็กอดสิเฮ้ย
กินควายเยอะมันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคนควายเข้าสิงไง บางทีเนี่ย งูสิงก็พอแล้วนี่ควายเข้าสิงอ่ะควายสายพันธุ์ใหม่อ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนแล้วนะอยู่ไหนแล้วนะไอ้ไก่ไอ้ไก่อยู่ไหนแล้วนะ
ฟาก
โง่ อยู่ไหนนะไอ้ไก่อยู่ไหนไอ้ไก่อยู่ไหนไอ้ไก่ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอกอ่อนอ้อย
ปากเฮ้ย
ไอ้อ้อยเอ้ย ทำตัวเหมือนอ้อยทุกคน เหมือนจะแข็งนะ
จะกอดทำไมเนี่ย
แต่ติดหวาน
รอบเดียวนะเฮ้ย
โง่ไงโง่ไง โง่ไง โง่ไง
มันไม่เคยที่จะมีรอบเดียวแล้วมันกระโดดได้เลย
โง่ไง โง่ไง ควายไงควายไง
เกมมันเป็นเวรอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
โอ้
อยู่ที่คนครับอยู่ที่คนเล่นครับฝีมือไม่มีไงเกมเลยก็แบบเอ้ยทำไมไอ้ไก่นี่มันมาเล่นเนี่ยบอกเกมไม่ดีนะทั้งที่เกมมันก็สร้างมา
ฟ้า
ดูดิดูดิดูดิ
เกมมันโกงนะ
ดูดิดูดิทุกคนดูดิ มันโง่อ่ะมันดูโง่มันดูเอ๋ออ่ะ สมองเนี่ยเอ๋อหมดแล้ว ความคิดไม่มีไงไปลอกการบ้านเขาเดี๋ยวไปจำผิดทุกข้อ
มันไม่ต้องถึงหรอกมังชาติไอ้นี่กูหูปากเสียรำคาญ
อะไรอะไรอะไรหุบปากอะไร อยากไก่ได้ป่ะโหล เฮ้ยอย่าตกอย่าตกโอ้ยขนาดพี่ตกนะยังตามไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่ได้อยากรู้ครับไม่ต้องเสนอครับ
เสนออะไรคุณเนี่ยมาเสนอหน้าเสนอตามเนี่ยเสลอบางทีเนี่ย อะไรอ่ะ500
มันจะถึงไหมชาติเนี่ยเจียม
700 กันแล้ว
ไก่คู่
ไก่คู่อะไรดู step ก่อนไก่คู่อะไรครับ ไก่อยู่ข้างล่างครับดูไก่อันนั้นมันก็ไก่เกินขนาดเขามีถังขยะยังขึ้นไม่ได้อย่าคิดดูดิ
กูจะถึงนะเกมเวียนตะไลเอ้ยไม่โดดชาตินี่ก็ถึงไหมเล่า
มันต้องควายขนาดไหนอะสมองอะ
พรุ่งนี้แล้วไม่ถึงจะถึงเนี่ย
เอายื้อตกเฉยเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับผมไม่หัวร้อนนะผมไม่หัวร้อนเหมือนไก่นะ ใครหัวร้อนนี่ไก่นะครับแต่ผมไม่หัวร้อนครับ ผมนี่แบบหัวนี่เย็นจี อย่างกับเขาเทือกเขาอีเวอเรสต์เนี่ยเข้าใจปะ โอ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไก่อยู่ไหนแล้วไก่กระตักกระตักโอ้ยอยู่นู่นเหรอไก่ไอ้ไก่ไอ้กระจอกอยู่ไหนวะไอ้กระจอกไอ้กระจอกงอกง่อยอยู่ไหนนะ กระจอกงอกง่อยอยู่ไหนเนี่ยบางทีในกระจกเกมนี้ก็ไปดูแบบพวกอะไรอะเทเลท็อปปี้ก็ได้นะมันจะได้แบบเข้าไปอยู่ในเซลล์สมองของน้องที่มันจะได้แบบจำไว้อะ ไก่คิงอะไรครับ ผมไม่มีคำว่าไก่หรอกในสมองอะนู่นนู่นข้างล่างนู่นไก่อะ ไก่แซกไก่แซกไก่แซกอะ เขามีแต่เพลงกระซิกกระเอกกระซิกกระแซกใช่ป่ะอันนี้กระแซกไก่แซกไก่แซกไก่แซกเข้ามารีบมาสิไก่แซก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 เข้ามาสิ ไอ้กระจอก กระจอกทำอะไรอ่ะตั้งใจเล่นอยู่เหรอ
รำคาญไว้รำคาญไว้
รำคาญอะไรไอ้กระจอก เป็นไรอ่ะฮะไอ้กระจอก ไอ้กระจอก อ่อน ขยะ สังคมเนี่ยเขาแบบไม่ชอบเราที่แบบไปทำร้ายเข้าของเนี่ยมันก็ไม่ดีไงเข้าใจไหม
ผมไม่เคยทำร้ายข้าวของครับอย่าปัญญาอ่อนครับ
คุณนี่นะ ไม่เคยทำร้ายเข้าของโอ้โหแต่ละวันเนี่ยมีแต่คนเนี่ยเขาว่าไปรุ่นไหวชิวได้ทำร้ายเข้าของเนี่ย ผมก็เตือนไปหลายรอบแล้วคนดู
คุณไปดูช่องผิดครับผมไม่เคยทำลายข้าวของครับอย่าปัญญาอ่อนครับ
เนี่ยทุกคนดูไว้นะทุกคนดูไว้กิริยาแบบเนี้ย มันโง่อะเข้าใจปะ เดี๋ยว700อยู่แล้วโอ้ ขนาดพี่อ่อนให้นะเนี่ยน้องต้องให้แบบ พี่เอาตาแบบสัมผัสเลยไหม กดทีละตัวเลยไหมมันจะได้สูสีเนี่ย
ครับครับลืมตาเล่นไปเลยครับน่าจะล่วงมาจะร้องให้เนี่ย
ฮะ ก็ไม่ล่วงหรอก ผมใช้ซันซิลครับจะล่วงได้ไง อุ้ยอุ้ย800 800อุ้ยตั้งใจเล่นนะตั้งใจเล่นว่ะเอ้ยอุ้ยตั้งใจเล่นว่ะตั้งใจเล่นว่ะ ตั้งใจเล่นว่ะ ตั้งใจเล่นว่ะไอ้ไก่ไอ้ไก่ตั้งใจเล่นว่ะไอ้ไก่ไอ้กระจอกตั้งใจเล่นเหรอไอ้กระจอกฮะ ฮะ เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่าให้ผมอ่อนให้ไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับมันไม่ต้องเสนอหน้าเข้าใจไหมเล่นเกมไปเถอะหน้า
ฮะ เสนอหน้าอะไรคุณเนี่ยมันเสอะพูดเนี่ย มาเร็ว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  เดี๋ยวไปจี้หอยรอนะ
เร็วเร็วเร็ว
มาดิมาดิมาเร็วเร็วดิเร็วดิเร็วดิ ดูดิ
ครับเดี๋ยวไปเองครับนั่นเป็นปัญญาได้ก็เล่นไปเถอะหน้า
เร็วเร็ว อ่ะตึงกว่าแค่นั้นแหละอยู่ที่สองเหรอ ไอ้ไก่จอร์ด ไก่จอร์ดหรือไก่จอเนี่ย หรือว่าไก่กาก นี่แหละครับรอบตัดสินอยู่นี่แหละครับไม่ต้องรีทุกคนมันแค่นี้มันก็สูสีแล้วทุกคน มันพอแล้วพอแล้วสูสีแล้วทีนี้จบแล้ว เดี๋ยวทุกคนดูวิธีการกระโดดตรงนี้
ว้าย
นะทุกคนดูทุกคนดู
เวได้
ทุกคนดูทุกคนดู เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไปแหกปากให้คนอื่นแบบ ร้องแบบเสพเจ็บหูหมดเนี่ยดูดิ
หุบปากไปเถอะนะไม่ได้ถามมันรำคาญเว้ย
บางทีเนี่ย มันโง่อะโง่กันโง่เกินอะผมก็ไม่อยากจะเล่นกับคนโง่มันไอคิวมันก็แบบคนละระดับกับผมอะผมก็ไม่อยากจะเล่นหรอกมันโง่เกินอะเข้าใจไหม
มันจะโดดได้กี่โมงไอ้ตรงเนี้ย
900 อยู่ โง่ไง บางทีแบบไม่ต้องแกล้งเป็นควายก็ได้น้อง หัดเป็นโคนบ้างมันจะได้มีสมอง
แพร่มจังเลยเฮ้ย
หัดเป็นคนบ้าง แกล้งอะไร ยอมรับความจริงดิไก่ก็คือไก่ครับ อย่าไปหัดเดิน มันเขินคนอื่น แห่นน่ะ ตัวแห่นล้ำอ่ะ แห่นล้ำไปอ่ะคนเขากับบอสอบกะ แม่นเวลาคุณดู ทำตัวแห่น แห่นเด้แห่นดักอ่ะ น่า
มันมา
เฮ้ยอย่าทำร้ายเขาของเฮ้ยเนี่ยทำตัวแบบนี้ทำตัวแบบนี้
มันจะเรียกแต่ผมคนเดียวนะคะที่ยังตามตูดเขาอยู่เลย
เนี่ย
คนดูผิดคนหรือเปล่าฮัลโหล
ทำตัวแบบนี้ ทำตัวแบบนี้
ผมตามตูดเขาอยู่นะว้าย
ทำตัวแบบนี้ ทำตัวแบบนี้หรอเอาดี เอาดีทำตัวแบบนี้หรอ <laughs> ไอ้กระจอก ไอ้กระจอกกลับสู่เวหาสู่พื้นดินที่มันอยู่ลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะไอ้กระจอกไอ้ไก่ไอ้กระจอก ไอ้ไก่
หุบปาก
ไปหาสู่พื้นดิน พื้นดินอันสีเขียวๆที่ไก่ชอบอ่ะมันก็มีพวกแบบเศษฟางเศษข้าวให้น้องกินอยู่นะน้องไปอยู่ข้างล่างให้มันกินให้มันอิ่มแล้วค่อยขึ้นมาในตัวน้องมันหนักเกินไปเลยแบบข้างบนเนี่ยมันก็แบบมันอยู่ไม่ได้ไงน้องน้องมันตัวหนักเกินไปอ่ะไอ้น้อง
เงียบๆสักทีสิวะ
อะไรเป็นไรเป็นไรไก่ไอ้กระจอก กระจอกเป็นไรอ่ะฮะไอ้กระจอกไอ้กระจอกเป็นไรหรอฮะฟูฮะไอ้กระจอกเป็นไรฮะ จะไปอะไรเหรอกระจอกเดี๋ยวผมจะด่าเดี๋ยวคุณไม่ต้องเป็นแบบวัยรุ่น boxing หรอก
สวัสดีวัยรุ่น
เสียงเป็นอะไรเสียงเป็นอะไรฮัลโหล
ผมเป็นวัยรุ่น เอ้าวัยรุ่น boxing ไงไม่รู้จักเลยไง
ให้เอาเท้าไปล้วงคอให้ไหม
อะไรครับอะไรครับคุณไม่มีสิทธิ์พูดนะ บางทีเนี่ยตัวคุณเนี่ยก็เหมือนไส้เดือนนะโดนน้ำร้อนลวกเนี่ยโดนรีทีนี่คือแบบ เหมือนโดนน้ำร้อนลวกอะทุกคนแบบ เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ละวันเนี่ย วัยรุ่นรสดี <laughs> นู่นนู่นนู่นผงชูรสอยู่ข้างล่างนู่นหนึ่งเนี่ยเอ้ย30 เมตรแล้ว เอ๊ะเล่นได้จะอีเราบอกเซียวเฮ้ย ไม่ได้ตีเราบอกเซียว เออพอบอกผีนี่แหละอู้ตัวกับจู้อะ ฮะ อะไรวะอะไร พอคนนะคนนะ พอนะพอนะ เฮ้ยบ่าผี บ่าผี บ่าผีอู้ตัวนี้ ฮะบ่าผี
พูดอะไรเฮ้ย
บ่าผีบ่อู้บ่บ่าผีแต่กี้ยังอู้หนักอยู่เลยอ่ะ แต่กี้ก็ตามตูดเปิ้ลกับตามบ่เป๊ะเป็นนี่ขึ้นไปตรงบนติ๊กติ๊กอันนี้ลงไปข้างล่างติ๊กติ๊ก มันเป็นอะไรอย่าง
วะ
ฮะ มันเป็นอะไรอย่างอ่องอ้อนี่มันตึงบ่มีเลยกะ เฮ้ย เปิ้นอู้เปิ้นจ่านี่บ่
หลอกด่าปะเนี่ย
อะไรอะไรน้องเป็นไรไม่ได้หลอกด่าเลยครับ
เก่งจริงก็ด่าครับอย่าหลอกด่าครับอย่าปัญญาอ่อนครับกลัวเหรอกลัวเหรอ
ยังไม่ได้ด่าเลย
รู้แล้วว่าด่านะเฮ้ย
คนด่าอะไรผมไม่เคยด่าคุณเลยผมด่าคุณหรอ
ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
อ่ะขนาดพูดกลางยังฟังบ่ฮู้เรื่องเออแล้วจะฮืออู้อย่างอู้ภาษาพม่าอู้ภาษากะเหรี่ยงอู้ภาษาอย่าง เนอะ เนี่ยไหนเพราะอะไร พอคนมันผีตือมันซึ้งอ่ะ มันมาซึ้งแตะซึ้งเงาเนาะ เหมือนอู้ตัวกับ
อะไรคือสึ่งแต่สึ่งเงาวะ
จัดเงาอ่ะ
รู้นะว่าจัดเงาว่าด่าว่าโง่นะเฮ้ยไม่ได้โง่เลยเฮ้ย
จัดซึ้งอ่ะเข้าใจว่าจัดซึ้งอ่ะ
อะไรมันคือจัดซึ่งอีกทีเนี้ย
คุณต้องพูดดีผมเฮาโคตรซึ้งเลยครับอีกอ่ะ
อะไรซึ่งอะไร
พูดดิเฮาโคตรซึ้งเลยครับ
ไม่พูดนะไม่พูดไม่ได้โง่ฮัลโหล
เฮาโคตรซึ้งเลยครับ แต่แบบอะไรนะหันในไลฟ์ที่นะคนพอเปิ้ลนี่ตึง เจอตังนอกนี่เขาตึงเอาบกกลวยขึ้นใส่อ่ะแต่เนี่ย ทำตัวตึงที่ดี เป็นนี่เราใส่บกกลวยมันอ่ะ ไก่ยิงอะไรโหล มันโง่ไงไม่ต้องร้องไห้หรอก มันตีหน้าเศร้า
ผมไม่ร้องหรอกผมไม่ร้องหรอกอย่าปัญญาอ่อน
ยาอ่อนอะไรคุณหรือเปล่าปัญญาอ่อนเนี่ยซึ้งอ่ะ ไอ้แบบผีซึ้ง บ่าผีซึ้ง เออบ่าผีซึ้งบ่อู้เลยว่ะบ่าผีซึ้ง บ่าผีซึ้งบ่าผีซาง บ่าจาดบ่าเง่า
มันจะมีสักรอบไหมที่โดดรอบเดียวแล้วมันไปได้ในจุดเวนเนี่ย
อะไรอะไรอะไรไอ้ไก่ไอ้กระจอก
ไม่ได้คุยด้วยครับไม่ต้องเสนอหน้า
อะไรไม่ต้องเสนอพูดหรู อะไรอะจอร์ดแอบน้ำตาคาเบ้าอ๋อ
ใครครับใครครับ
ดีแล้วดีแล้วครับ
ทำไมไม่ถึงวะ
โง่ไง สว่า เฮ้ยตกว่ะเฮ้ยตก
โง่ไงไอ้โง่เอ้ย โง่ไงอะไรอะโง่เกินอะ
อะไรอะไรก็นำอยู่อ่ะ300ด่าคนอื่นว่าโง่แล้วตัวเองนี่คืออะไรโคตรง่าวเลยกะ ซึ่งอ่ะน้องมันเป็น
ถ้ามันไม่ถึงว่ะเฮ้ย
ซึ่งอ่ะ
ฟากเอาไอ้ไก่ว่าไงล่ะไอ้ไก่เอาลงมาไอ้ไก่ไปร้องอะไรไอ้ไก่เอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยทำลายข้าวของเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อสร้างละน้องเขาให้มันเป็นสตรีมเมอร์ฮัลโหลไปเป็นก่อสร้างไงไอ้เราก็เป็นเวก่อสร้างไงฮัลโหล
อย่าร้องที่ 555
โอ้โหจะรั่วไงอย่าทำลายข้าวของอย่าร้องถ้าร้องก็แบบมาหาพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะซับน้ำตาให้ด้วยศอกเนี่ยเข้าใจไหมเราจะซับน้ำตาให้เนี่ยนะเขารู้ชายไอออน
นี่มันต้องเล่นอะไรเนี่ย
อะไรครับอะไรอย่าร้องไอ้น้องอย่าร้องไอ้น้องมันเป็นชะตากรรมที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ตัวเองปากหมาไงตัวเองโง่ไงเขาชอบแกล้งคนโง่แบบนี้รู้ไหมนะที่หลังก็อย่าทำตัวโง่ขอโทษนะครับผมนะที่เพื่อนผมเนี่ยอาจจะดูโง่นะแต่ว่าหน้าตาก็ยังเสือกโง่อีกฮัลโหลมันโง่จริงเลยคุณเนี่ยโง่เกินบรรยายรู้ตัวเองไหมตัวเองโง่เกินบรรยายรู้ไหมเนี่ย
คีย์บอร์ดหลุดหมดเลย
รู้ไหมไอ้ไก่ รู้อีกสมองอ่ะ แล้วมันจะถึงชาติไหนจุดเนี้ย โดดยังไงบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดอ่ะอะไรอ่ะ
โง่ไง
ไม่ต้องยุ่งครับไออ่อนหุบปากเถอะนะ ไม่ได้ถาม
ขึ้นมาเป็นชาติอะไรไม่ได้เลย
อะไรครับผมไม่ได้ขึ้นครับผมยืนรอคุณครับนะผมไม่เคยขึ้นมาเองครับผมยืนรอนะเนี่ย ผมกลัวคุณแบบไม่ทันผมไงผมก็เลยยืนรอไงไอ้น้องไอ้อ่อน
ยืนรออะไรไม่ต้องรอ
ถึงวะ มันจะถึงให้กี่โมงนี่ถามจริงเถอะเฮ้ย
วาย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 
โดดมา6 รอบไปแล้วว้าย
โง่ไงโง่ซ้ำโง่ซากอะ
อยู่ที่หนึ่งอยู่แค่1 เมตรอ่ะไม่ต้องพูด ปาก
อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวก็ตามไปน้องยังขึ้นไม่ถึงเลย
ครับครับครับให้มันขึ้นมาให้ได้ก่อนไอ้อัน
ควาย
โนสาวกโตโตสวารุสาพระพุทธเจ้าช่วยลูกลายโดนมา7 รอบแล้ววาย เออ
คนเหนือที่สูดอากาศจนเป็นมะเร็งหรอสูดPM 2.5 จนหลอนดูทรง
อะไร
ฟา เกมมันโกงนะ จะรั่วเลยเนี่ย มันโกงนะเนี่ยโดดมา39 ล้านรอบแล้วตอนนี้ไม่ไปเลยเนี่ย จะรั่วเลยเนี่ย
กูจะขำเพื่ออะไรวะ
ถ้าไม่โดน ถ้าไม่ติดนั่นเนี่ย
ทุกคนดูนะทุกคนดูนะ
เยี่ยม มันโกงจริงๆอะเกมเนี่ย เจริญเถอะทีเนี้ย มันจะโดดได้ไหมชาตินี้เนี่ย โอ้ โดดวนมาโดนมา8 รอบแล้วเกมมันโกงผมอะผมดูก็รู้เลยผมดูก็รู้เลยคนดูเกมมันโกงผมเนี่ย ผมดูก็รู้เลยเนี่ย โอ้โดดมาโดดเอาโดดเอาก็ยังไม่ถึงเลยเนี่ย ถ้าโดดรอบนี้ไม่ติดนะเกมนะ
คนมันควายก็คือควาย
เริ่มจะไม่ขำแล้วตอนเนี้ย
มันโง่อ่ะเพื่อนผมมันโง่เกินก็ดูดิ เขาให้โดดขึ้นให้โดดลง มันควายเกินอ่ะ ไม่ต้องรอผมก็ได้
ไก่มันจะมาแล้ว
ไม่ต้องรอก็ได้น้อง
อีกรอบหนึ่งนะถ้าไม่ติดนะรอบนี้นะถ้ารอบนี้ไม่ติดนะผมลบเกมทิ้งแน่นอนผมบอกเลย
ไม่ติดแน่นอนครับรอบนี้ทุกคนดูนะ ดูความโง่นะ
โดดยังไงอ่ะ
โง่เข่าไงทุกคนดูนะ
บางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดบ้าบอคอแตกเนี่ย
โง่ไง
จะกอบเพื่ออะไรล่ะเฮ้ย โอ๊ย เริ่มหงุดหงิดแล้วนะเว้ย
ทุกคนเอา300เลยทุกคนจะได้เริ่มใหม่ทุกคน
มันโดดจากนี้ไม่ใช่เหรอวะ
เคยเห็นควายไถนาทุกคน อันนี้ไม่ใช่ควายไถนาควายหัดเดิน
โอ้โห พระเจ้าทรงโปรดนะกระโดดมาทั้งหมด9 รอบ9 รอบ สุดยอดนะ ผมรู้แล้ววิธีโดดผมรู้แล้วรอบหน้าไม่มีพลาดแน่นอนนะ บอกไงล่ะไอ้ไก่
อะไรตามอยู่
ก็แล้วแต่ครับก็ตามมันก็ได้แค่ตามไงฮัลโหลก็ได้แค่ตามไงฮัลโหลก็ได้แค่ตามไงดีใจได้ที่ได้ตามนะไอ้ไก่ โอ้อะไรอ่ะอุตส่าห์น้องขึ้นไปสูงกว่าแล้วน้องไม่ตึงอ่ะทำไมน้องเป็นแบบนั้นนะน้องทำไมน้องไม่ตึงอ่ะ
อะไร
ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
ขนาดโดนลีนั่นเลยจะตามทันอยู่อ่ะ
อะไรกับดีอะไรครับก็ตามไม่ทันก็ยังตามมันก็ใช้คำว่าตามเหมือนเดิมไงก็ยังตามไงก็ตามมาก็ตามมาก็ตามมา
ดูดิดูดิ นี่นะ ดูนะทุกคน ครั้งเดียวจบไม่ต้องหลายเทคเหมือนใครบางคนอ่ะ
ก็ตามมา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 ไอ้ไก่อย่าพูดเยอะตามมันถึงก่อนจะเทคเดียวหลายเทคสุดท้ายแล้วมันก็ตามเหมือนเดิมอ่ะตัวเองก็อย่าพูดเยอะนะเข้าใจไหมไอ้กระจอก
อะไร ไม่ต้องหลายเทคเหมือนไก่บางตัว
อะไรอะไรหลายเทคอะไรผมโดดรอบเดียวครับที่เหลือเป็นคอนเทนต์
โอ้
ผมอยากให้คนดูสนุกไงเพื่อความขำขันไงผมก็เลยแกล้งยิ้มให้คุณไงเป็นความขำขันครับมันเป็นคอนเทนต์นะหลูจะปัญญาอ่อนนะไม่เหมือนคุณหรอก
เอาเกมเอาเกม เฮ้ยเกมเป็นไรอ่ะ
stream เกมแล้วก็จริงจังไงไม่มี moment ตลกตลกให้คนดูเขาได้ตลกไงเข้าใจไหมผม
อะไรผมไม่ได้จริงจังครับ ผมเล่นแบบ
มีแบบผมเป็นสตรีมเมอร์ดีเด่นไงเข้าใจไหมผมแบบ stream ไปอย่างเงี้ยผมก็อยากให้คนดูเขาสนุกอย่างเงี้ยคนดูเขาดูไปเขาก็ซีเรียสไงผมก็เลยแกล้งตกไงทำท่าแบบโดดไม่เป็นอย่างเงี้ยนะ
ชิวๆครับ ลองดีเด่น อะไรอ่ะ
ที่ผมกระโดดเป็นอยู่แล้วนะเข้าใจไหมไอ้กระจอก
มันคืออะไรวะคนดู
ตามไม่ทันเนี่ยโอ้ยอยู่ใต้เท้าเลยไอ้น้อง
คืออะไรอ่ะ
ทำไมน้องไม่รีบอ่ะ รีบขึ้นมาเนี่ยนะเรือให้พี่รอไหมให้พี่รอไหมให้พี่รอไหม
โอ้ไม่ต้องรอหรอกขึ้นไปเหอะโหล
ครับครับครับนะตามให้มันทันนะหลูไหนบอกว่าตามอ่ะตามทันน่ะ ก็ยังห่างตั้งเยอะเลยฮัลโหล
เอาเป็นไรอ่ะ
ขึ้นมาทีละเมตรทีละเมตรอย่างเงี้ยร้องตามทันโอ้
เป็นไรอ่ะ เอาเกมเป็นไรอ่ะ
เอากระจอกไงก็กระจอกไงไอ้โง่เอ้ย โง่ไงคอมไก่เกินอ่ะไก่แบบคอมแบบไก่ไก่ก็เหมือนเจ้าของนั่นแหละนะคนก็ไก่คอมก็ไก่ชีวิตเนี่ยมีอะไรที่ไม่ไก่ไม่ถามจริงเถอะ
เอา เอาเกม
โอ้ เอาโง่โง่อีกแล้วโง่อีกแล้วอย่าบิดนะเฮ้ยอย่าบิดนะอย่าปัญญาอ่อนนะเฮ้ยอย่าปัญญาอ่อนนะเฮ้ยไอ้กระจอก
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
กระจอก ไอ้กระจอก เอาเรียบร้อยเกมอ่ะเรียบร้อยเอาเรียบร้อยล่วงไปอีกแล้วเฮ้ยอย่าอ่อนอย่าอ่อนน้องคือแบบน้องโดดไม่เป็นน่ะน้อยพี่สอนไม่ว่าโดดยังไงโดดถังขยะน่ะพี่โดดเนี่ยคือพี่แกล้งไงพี่ถึงบอกไงพี่น่ะโดดเป็นอยู่แล้วถ้าน้องโดดไม่เป็นก็บอกพี่พี่จะสอนเข้าใจไหมนะสอนนะพูดว่าพอนะพี่จะสอนให้โดดถังขยะว่าโดดยังไงอ่ะพี่ได้โดดจนขี้เกียจโดดแล้วนะเข้าใจไหม ไอ้อ่อนเลย
ก็ขี้เกียจไงโดดไปเป็นพันรอบอ่ะ
ครับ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 ก็พี่โดดได้ทุกแมปนะพี่ถึงบอกว่าพี่ทำการแสดงเมื่อกี้
ยังไม่ติดสักทีอ่ะ
ทำแกล้งแบบโดดไม่ติดไงเข้าใจไหม ไม่รู้เรื่องไงไอ้อ่อนเลย
ใช่ครับตอนอยากกินเฉาก๊วยครับพี่แคนดี้จัดเลยครับ
ฟัก
นั่นไงเห็นไหมมันด่าแล้วมันด่าแล้วเนี่ย
อะไรอะไรด่าอะไรไก่อย่าพูดเยอะพูดเยอะหุบปากไปเถอะนา
อะไร
เข้าใจไหมเขาจะเข้าหุบปากบางทีอ่ะ หุบปากบ้างครับนะไม่มีใครเขาอยากแบบฟังเสียงแบบไก่แบบไก่ขันตลอดหรอกเข้าใจไหมนะ
งงไง
จ่อเกินอ่ะ
อะไรไก่ขันตอนเช้าครับ
ไอ้กระจอก
เงียบปากดิบางทีเนี่ยพูดเยอะว่ะ
อ่อนเอ้ย อะไรครับก็น้องอ่อนอ่ะก็น้องอ่อนน่ะถ้าน้องไม่อ่อนน้องจะได้ตามตูดพี่แหละไอ้น้อง ไอ้น้องคิดว่าพี่พูดมากไงแต่ที่แบบมันก็ดูง่ายๆเลยว่าน้องเนี่ยฝีมือไม่ถึงไง ไอ้น้องแบบอยากจะปีนเกลียวไงฮัลโหลน้องไม่ตึงไง อ่อนจริงๆเลยเนี่ยโอ้สภาพเนี่ยเอาง่ายคือแบบบางทีอ่ะให้หน้ามันตึงอย่างเดียวนะจริงๆอ่ะฝีมือก็ให้มันตึงตามมาบ้างฮัลโหลอันนี้คือแบบหน้านี่แบบตึงไง
อะไรอะไรอะไรพูดอะไรพูดอะไรฮัลโหลึ
ตึงไงต งอย่างเดียวไงฮัลโหลอะไรครับอะไรก็ถามไงก็บอกไงว่าฝีมือให้มันตึงเหมือนหน้าบ้างฮัลโหลหน้าแบบหน้าตาแบบเฮ้ย
พูดอะไร อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ตาย
อะไรอะไรไม่ตายฮัลโหลไม่ตายฮัลโหลเขาเรียกว่าแบบการแบบสะเก็ดไก่มันเข้าคออย่างเงี้ย
เอาลงไหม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 เดี๋ยวสั่งให้
คุยกับคอแล้วอะไรครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับไอ้อ่อน
กูจะเอาโอ่งจะได้ไก่อบโอ่งเนี่ย
อะไรครับโอ่งไอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาโอ่งเอามาอบคุณเหรอฮัลโหลก็มีแต่ไก่ในตามตูดผมอยู่ตอนเนี้ยเอามาอบคุณเหรอผมถามจริงเถอะนะผมไม่ชอบหรอกกินไก่อ่ะไก่เอ๋ออย่างเงี้ยนะผมไม่ชอบหรอกนะไก่ธรรมดานะผมกินอยู่ถ้าเป็นไก่แบบคุณไปใส่โอ่งผมไม่กินนะไก่เอ๋ออ่ะ ไก่เอ๋ยพอไก่โง่ด้วยนะปัญญาอ่อนด้วยประเด็นน่ะรู้ไหมตัวเองปัญญาอ่อนรู้ไหมแต่เนี่ยคนดูเขาบอกว่าคุณน่ะมันปัญญาอ่อนนะรู้ไหมเนี่ยโอ้เขาบอกว่าแบบเพื่อนพี่ดูปัญญาอ่อนมากเลยนั่ง stream ไปอย่างเงี้ยเล่นเกมไปก็ดูแบบพอไม่ได้ดั่งใจก็แบบทำลายข้าวของเนี่ยมองดูปัญญาอ่อนมากเลย
อะไรผมไม่เคยทำอะไรเข้าของครับ
ครับคนดูเขามาฟ้องผมหมดแล้วฮัลโหลแล้วคุณเขาบอกว่าคุณน่ะมาใส่ร้ายผมว่าผมน่ะทำลายข้าวของผมไม่เคยทำลายข้าวของนะ
มีแต่คุณแหละครับ มีแต่คุณครับทำอะไรเข้าของอ่ะ
คุณเข้าใจไหม ไม่เคยครับผมไม่เคยครับนะคนทำลายข้าวของเขาไม่ตึงแบบนี้หรอกนะไม่เหมือนคุณน่ะแหละฮัลโหลเออาก็ใช้แต่อารมณ์นะเพราะฉะนั้นอย่าปัญญาอ่อนเข้าใจไหมไอ้น้องนะอย่าอ่อนเกินน่ะ
เงียบปากเลยเงียบปากดิ
น้องอ่อนน่ะน้องอ่อนน่ะน้องอ่อนน่ะ
ใครก็ได้เอามันลงมาดิไก่เนี่ย
อะไรอะไรอะไรไอ้น้องอะไรอะไรสู้ไม่ได้ก็เรียกคนดูตลอดเป็นแบบเป็นเวแบบงอแง โอ้โห งอแงต้องมีคนให้ฟ้องไม่ฟ้องพี่ก็ฟ้องแม่ก็ฟ้องพ่อมันก็ฟ้องครูต้องฟ้องตลอดไหมต้องถามจริงๆ